สบายดีแล้วก็สวัสดีอ้ายเอ้ยนอ้องปองปายชูคู่สุคนเนาะอ้าเมื่อนี้มาพอกระเบาอินดีทรงอินดีพาเซบเนาะมื่อนี่คอยกะสีลงไปย้ำต่อนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้นี่กะฝนตกแห้งเนาะ แล่คอยกับสิลงไปยามตอนบึงว่ามันสิไดปลาห,หรือบอ่อเอามาบึงนำกันทุกคนโอเคตอนนี้เรากำลังเดินทางาไปบึงตอนเนาะไปยามตอนว่ามันเป็นอย่างไรเพราะว่าเมื่อกีนอ้นี้กับฝนตกแห,งห้งเอามาลุ้มมาบึงมาชมกันเลยเนาะตอนนี้กับเวลาเที่ยงคืนอว่าสิบสองโมงกลางคืน,นซึ่งเราก็ออกเดินทางจากเฮียนเนาะไปหาตอนตอนนี้กับใกล้สี่หอดแล้ว เพราะว่าแต่บ้านเขาหาตอนที่เฮาเห็ดไว้นั่นกะประมาณเกือบ1นกิโลเนาะตอนนี้เขากะหอตอนมาเป็นเด็บทีเดียวพอยแต่ว่าน้ำละลายนะทุกคนน้ำขึ้นลายแทถ้ายวามาอนี้ซึชิคอยมากะ3คนเนาะท้าแถบล่มทุกคน เฮ้ยตอนเขาคือเป็นยังสิปนี่โอ้ทุกคนฝนตกแห้งแถวแหงวาพี่นอ้องเรีวพี่นอ้องบาทนี้สีโบได้ปลาแล้วพี่นอ้องเขาก็เลยวางแพนหลังจากที่ฝนตกแห้งเนาะแล้วปลามันคืซสิบถืกอีแบบนี้เขาก็เลยเอาแห่มากังไว้เนาะเพื่อปล่อยปลาไ,ไป ตอนนี้กําลังแกไขนาทีชุกเซินพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กะผ้าแถบที่เขากันน้ำไว้ฮนถือว่าไม่เท่วคำแล้วมันจะฮักไปเลยทุกคนเมื่อมันฮักไปแล้วป่ามันก็นจะบวถืตอต่อเนาเนาะมันก็จะไปแบบสบายเลยเพราะว่าเขาบ่มียังมากันไวเนาะตามปกติเขาจะเอาผ้าแถบมากันไวน้นี่ไม่คำรงนี้พี่น้องมันฮักไปเลย วาน้ำแหง้งแทดแห้งหวามือ้อน,นี้ฝนตกแหิง หลังจากที่เขาแปลงตอนไปเวเป็นทีหรือไลอยทุกคนพวกเขาก็เป็นใส่มองไ้เนาะสามสบพื้นด้านหนาของตอนของพวกเขาเพื่อให้ป่ามันถือมองของเขานั้นเพราะว่าตอนตอนนี้มันกระฟังไปแล้วมันกะใส่งานบบได้เนาะอันนี้เมนปลาที่พวกเขาเบ่งจากตอนท่านเดยฉันนี้เนาะโบรายนะทุกคนแล้ตอนนี้เขาก็หลังจากเขาแปลงตัวน,นี้แล้วเขาก็จะไปเบ่งมองว่ามันจะถือปลาหรือบ่ เบึ้งน้ำกันทุกคนห <Yeah. Okay. S 1> ลังจากที่เอาแปลงตัวนั้นสันเด็จแล้วควณคอยเองกบไปจอบเบึ่งมองเนาะนี่ถึกแล้วทุกคนปลาถึกมองป่าเิงหรือว่า อ้อเ <Wow. S 2> <Wow. S 1> นาะนี่กระตืออีแล้วทรงโตปลาขาวก็มีพี่น้อง mm hmm. ตอนนี้กาณาสีใดประมาณหนึ่งโมงกลางคืนเนาะหลังจากที่เาปลงตอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วก,ก็หายามองในวนที่เถาใส่ฮัน,นด้านนาของตอนของพวกเขาปลากระทือลายอยู่พี่น้องก็พอได้กินอยู่ โอุอ๊ยจับอะไรนี่แม่นตาที่หย,ยามองเรนไลนอยู่ทุกนเก็ได้กินอยู่ เพราะว่ามันถีอมอ่มองมองแงใสเป็นสามชิ้นแล้ว

ไม่แบ่งงอนจิกๆได้ซะหลังจากที่ยาเบิ้งสำเร็จแล้วเบิ้งตอนสำเร็จแล้วเนาะตอนนี้เขากะสีด้แบ่งกันเพราะว่าตอนทตรียาเส็ดนี่เน,เนี่ยมันจะมีสองผูดเนาะตีจุ่ข่อยแล้วก็พูดเขาคีนนะในตอนนี้พวกเขากะสีดงให้กเจนะคนละคนเะนาะปลาก็บโปรไดล้ลแต่กับโปรไดกินเพราะว่าช่วงนี้ปลาก็ายังบ่ได้ลงลายนะเพราะว่า อากาเดือนเกาสวงเดือนสิบ็ดาสิเหน่อยวนนี้อยลืมติดตามนะครับส่งอีกตาหน่อยนะทุกคนสงสารนะทุกคนนะต้องืนเลยไปนกนี่ยังไงนะสาไปแงะไปตบไปงกมุนงกจะไต่อ

มีกนนี่ปริมาณซีกระทแดงธรรมดาเอบอาการกันเยอะนเยอะนวเถเีแต่ปลากระพงปากระพงกเจ็บจะมาเท้ากูเจ็กระต่ายลมัก็สกุล

หลังจากแถวแบงกาเสร็จแล้วเอยก็พอไปผ้ากันมื่อเหวนตอนนะี้กำลังมื่อเหวนเพราะว่ามันีีก็มมะสน,นตกอยู่กรตกบริเวณ เมื่อหอดเฮียน,นแล้วัก็ถอดไปในมอใหญ่เนะเอาสิเลือกไว้าตัวใดปลามันดีตัวใดมันโบดีก็สิคัดไซมันไว้ปลาได้ลายอยู่ทุกคนก็พอได้กินอยู่มันนี่ หลังจากผีเหลือกปลาเหลือยังสําเร็จแล้วข่อยก็เขาไปนอนเนะเาะะวามือเนี่ยก็สิออกไปเบิ่งอีเตช้าหลังจากที่ข่อยตื่นขึ้นมาประมาณเวลาห้าโมงปลายเนาะก็ยังมืดอยู่ตนนัวนี้พ้นกากันยังตกอยู่แต่ตกบ่ได้แหงข่อยก็บกำลังออกจากเงอนเพื่อไปยามต้นอีกครั้งตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงไปลายเนาะ บรรยากาศกับโคตรดีทุกคนพรับมันมีเมฆบนแบบกระโปกระตุกลอยลงมาแต่กระบรดแห้งนี่มันบรรยากาศสวงตอนเช้าของบางขอี่น้องบรรยากาศโคตรดี

เาก็ได้ดวงมองเรือกูมองได้โขตาก็ได้ยูแต่ก็บันลายนะตาส่วนทันมงตอนพระบุานทัางตาตาสอนก็เลยสีไทยทุกคนนได้เหาน่าก็เดตาเบาแบบราบนี้นีเป็นตะไคร้ตัวอี่ก็คตาที่มองห ตรงควเนียนต่อจอมจนกว่าจะซาขณะเบ่งได้มีที่เนียนติดหยาด ังจากที่ดค่าส่วนหนึบบ่งก็ฝากมองก็ส่วนนึ่งาทกตอนระมกระไเบงกันเป็นผูดคือมีช่งผูดเป็น,น่งช่องผูดน,นวาพวกเฮาหิดตอมีเห็ดสองตัวนะวาเิดพร้อมกันอย่งใดกนะ็ตาเบ่งกันอย่งนะทำกันกินนะทำิน,น,นนะไยาลดนี้ก็ขอจบเขาตรงนีอ้อะทลาก